สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้องไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็ยุ่งๆนะคะ ไหนจะยุ่งเรื่อง เรียนการบ้านแล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่างค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้น้องก็ก่อนหน้านั้นน้องก็เร่ง ไอ้ถักงานส่งลูกค้านะคะ เพราะว่าจะรีบทำให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันก็ถึงกำหนดส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ น้องก็จะได้รับออเดอร์ใหม่มาทำนะคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแบบมันก็เลยเป็นเป็นเหตุให้แบบว่ามันก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปหรือยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับวันนี้น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ก็เลยมีเวลาแบบ ว่างก็เลยแบบเออ จะมานั่งคุยนะคะ ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะก็มีแบบว่า มีเรื่อง มีเรื่องจนเป็นสาเหตุแบบว่าเออแบบพูดกับแฟนว่าเราเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นการพูดเล่นนะคะเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าพูดจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความด้วยความที่เราพูดเล่น แต่ฝรั่งเขาก็ จะแบบ คิดเยอะนิดนึงอะไรใช่ไหมคะค่ะเรื่องมันก็มีอยู่ว่า วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วทีนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียน เมื่อวานน้องได้ไปโรงเรียนค่ะเพื่อนๆ และครูก็ให้การบ้านมาทำ ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันอังคารหน้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไปไปเจอกันที่อื่น เพราะว่าที่โรงเรียนที่อยู่ตรงข้ามบ้านน้องเนี่ยก็คือเขาก็จะหมดสัญญา เช่าที่นี่แล้วก็คือแบบเหมือนว่าเขาจะไม่เช่าที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปเช่าที่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่งรถจากที่นี่ไปก็ ก็ไม่ไกลอะค่ะ เราเราเดินไปก็ได้มันแต่ว่ามันหนาวไง เราก็ไม่อยากเดินใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเดินมันก็ถือว่าไกลอยู่ แต่ถ้านั่งรถไปมันก็ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าเออวันนี้ก็จะทำการบ้านที่บ้าน แล้วก็ จะทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ย ก็คือที่ที่แพลนไว้นะคะ น้องก็ พอตอนเช้ามาก็ มาเตรียมอาหารเช้าให้แฟนกับลูก พอ พอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็เลยแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็เลยพูดกับแฟนว่าเออหลังจากที่พอใจไปโรงเรียนเสร็จ ฉันก็ จะพักผ่อนนิดนึง เพราะว่าฉันรู้สึกปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าน้องก็คือวันนี้นะคะ ก็คือผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วก็น้องก็จะเป็นเมนวันแรกสำหรับตัวน้องก็คือแบบว่าถ้าน้องเป็นเมนวันแรก น้องจะปวดท้องปวดแบบ ปวดก็ถือว่าปวดมากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่ามากเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่อยากกินยาแก้ปวดไงคะ เพราะว่าถ้าเกิดกินยาแก้ปวดแล้วมันจะแบบ มันจะหยุดหรือว่ามันจะมาน้อยอะไรเงี้ย น้องก็อยากให้มันออกมาเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวียนหัวด้วยอะไร ปวดท้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็เลยบอกว่า เอ้า เธอได้ไปโรงเรียนนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยว่าไม่ฉันไม่ได้ไปเนี่ย ไอ้คุณครูให้การบ้านมาทำเนี่ยเยอะเลย เมื่อคืนฉันก็เพิ่งทำแบบได้ครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงฉันก็ยังทำไม่เสร็จ ฉันจะไปโรงเรียนได้ไง น้องก็เลยพูดอย่างนี้เนาะเขาเลยไม่ใช่เธอดูตารางดีๆ ตารางเรียน <laughs> น้องก็เลยแบบ คือเขาทำให้น้องสับสนไงคะ น้องก็เลยไปดูตารางเรียน ตารางเรียนก็บอกว่า เออ มี มีไปโรงเรียนก็คือวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ เออ วันนี้วันศุกร์ เออ เราต้องไปโรงเรียนนี่ เออ แต่ทำไมครูบอกไม่ให้ไป คือ โอเค น้องยังฟังภาษาสวีเดน ยังไม่เข้าใจหมดทุกอย่าง ยังไม่เข้าใจ ยังพูดไม่ได้ แต่ถามว่าเราก็ยัง ก็คือที่โรงเรียนอะ ถ้าเราไม่เข้าใจครูก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ครูพูดเป็นภาษาสวีเดน ที่บอกไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องมาโรงเรียนอะไรเงี้ย เราก็เข้าใจ เราเข้าใจว่าครูบอกไม่ให้ไป เอ้ย แต่ทำไมแฟนเราบอกให้ไป ก็แย้งกันไงคะ แล้วทีนี้เขาก็พูดมาอยู่ประโยคนึง เราก็ทั้งปวดท้องทั้งแบบอะไรอย่างเงี้ย น้องก็คิดว่าเออจะนอนพักแล้วก็จะเอากระเป๋าน้ำร้อนอะต้มน้ำใส่แล้วก็ประคบหน้าท้องเออให้มันดีขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็มาบอกว่าเนี่ยฉันดีใจนะ ฉันภูมิใจในตัวเธอ ฉันเห็นเธอเรียน ฉันเห็นเธอไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย น้องก็คือรู้สึกแบบ เอ้ย รู้สึกคิดเยอะ คิดเยอะนิดนึง เอ้ยแบบ เขาคิดว่าฉันจะขี้เกียจไปโรงเรียนเหรอ ที่ฉันบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ น้องก็เลยว่าแบบก็คือเก็บ เก็บความน้อยใจไว้ ไว้ในใจแล้วว่า เฮ้ย หรือว่าเขาคิดว่าเราแกล้งปวดท้อง เรา เราก็ปวดทุกครั้งเวลาเป็นประจำเดือนวันแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทำไมเขาต้องแบบมาพูดแบบเขาภูมิใจที่เห็นเราไปโรงเรียน เขาดีใจที่เห็นเรานั่งทำการบ้านที่เห็นเรานั่งท่องคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยแบบว่าโอเคฉันจะไปอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แต่ในความ ในความรู้สึก ในความคิดเราอ่ะ เราคิดว่าเราเข้าใจไม่ผิดที่ครูบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย พอแฟนพูดอย่างนี้อะเอาใจแฟน ปวดท้องก็ปวด แล้วแฟนก็เลยว่าเธอจะให้ฉันทำอะไรให้ไหม เออ เธอต้มน้ำ น้ำขิงให้ฉันแล้วกัน เอาใส่ เอา เอาใส่แก้วไว้แบบ ให้ฉันไปกินที่โรงเรียน ไปจิบอะไรอย่างเงี้ย ไปดื่มที่โรงเรียน เวลานั่งเรียน เวลา ฉันจะได้ดื่มน้ำร้อนจะได้แบบหายปวดท้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แฟนก็ทำให้ พอทำเสร็จ เขาก็ไปส่งพอใจที่โรงเรียน เขาไปส่งพอใจที่โรงเรียน เขาก็กลับมา น้องก็นั่งยังนั่งทำการบ้านอยู่ เพราะว่าโรงเรียนเปิดเก้าโมงใช่ไหมคะ น้องพอใจเปิดแปดโมงเช้า แล้วน้องก็นั่งทำการบ้าน แฟนก็มาช่วยทำ มาช่วยแบบอธิบายว่าคำนี้หมายถึงอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็คือแบบว่าอย่างเวลาทำการบ้านอะ ช่วงนี้น้องก็ต้องอาศัยแฟนช่วยใช่ไหมคะ อย่าง อย่างอันไหนไม่ได้ อย่างอ่านออกเสียงยังไง หรือพูดยังไงอย่างเงี้ย เราก็ต้องอาศัยแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแฟนก็มานั่งอธิบายให้ฟัง พอ พอใกล้ไอ้จะเก้าโมงอีกประมาณห้านาที น้องก็เลยลงเดินไปที่โรงเรียน พอ พอไปถึงที่โรงเรียนเพื่อนๆค่ะ ห้อง ห้องเรียนไฟก็ปิด ไม่เปิด ไม่มีใครเลย น้องก็เห็นคุณครูยืนดูดบุหรี่อยู่ข้างนอก น้องก็นั่งรอ พอสักพักหนึ่งครูก็เดินผ่านมา ครูก็ยิ้ม ครูก็ยังไม่เข้ามา เพราะว่าคุณครูก็ทักทายกับเพื่อนอยู่หน้าห้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง น้องก็นั่งทำการบ้านไป นั่ง นั่งค้นคำศัพท์ไปอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นคุณครูก็เลยเดินมาบอกว่า ซิคลิน สวัสดีตอนเช้า วันนี้ไม่ได้มาโรงเรียนนะ อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยบอกว่า ใช่ค่ะคุณครูวันนี้ ฉันก็เข้าใจว่าคุณครูบอกไม่ให้มาโรงเรียน ให้เจอกันวันอังคารหน้า ที่ ที่โรงเรียนใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนฉันก็บอกว่าวันนี้ได้โรงเรียน เขาก็ดูตารางเรียน เออ ตารางเรียนวันนี้ก็บอกว่าวันศุกร์เรียน มันก็เลยทำให้ฉันงง ทำให้ฉันสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณครูก็เลยว่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอกลับไปพักผ่อนนะ ไปทำการบ้านที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะ แล้วก็ฉันก็ฝากสวัสดีไอ้สามีของคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ขอบคุณแล้วน้องก็บอกเขาว่าขอให้มีวันที่ดีนะ เดี๋ยวเจอกันวันอังคาร น้องก็กลับ แล้วก็พอกลับมาถึงบ้าน พอเปิดประตูห้องเข้ามา แฟนก็ตกใจ เอ้า ทำไมเธอไม่ได้เรียนเหรอ เอาก็ฉันบอกเธอแล้ว ก็เริ่มแบบเหมือนประมาณว่า แบบน้องก็แกล้งเขาอะนะคะ แบบว่าน้องก็แกล้งเขาว่า เออแบบ เนี่ยก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันไม่ได้ไปโรงเรียน เธอก็ยังรั้น เธอรู้ไหมเนี่ย ฉันหนาวมากเลย แบบปกติน้องจะไม่ใส่เสื้อแบบคอยาวประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันอึดอัด มันร้อนอะไรเงี้ย แต่วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบเจ็ดองศาค่ะเพื่อนๆ หนาวมาก เดิน เดินไปโรงเรียนแค่ประมาณสองนาทีสามนาทีอะ ยังหนาวแบบหนาวจนสั่นอะค่ะ แล้ววันนี้ก็จนต้องได้เปิดฮีตเตอร์ในบ้านนะคะ ปกติถ้าเกิด ไอ้นี่พวกน้องก็คือสำหรับตัวน้องเองน้องจะไม่ค่อยเปิดฮีเตอร์ เพราะว่าไม่ชอบแบบอุณหภูมิแบบว่า มันถ้าเกิดมัน เขาเรียกว่ายังไงอะคะแบบเหมือนมันทำให้จมูกน้องแบบว่า แพ้หรือว่า มันแห้งอะค่ะน้องก็เลยไม่ค่อยอยากเปิดฮีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบ เพราะว่าในห้องน้องมันก็ไม่ไม่หนาวมากค่ะไม่หนาวเลยใส่เสื้อธรรมดาแบบไอ้นี่ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องใส่เสื้อ แขนยาวอะแบบนอกจากจะรู้สึกแบบหนาวจริงถึงจะเปิดฮีเตอร์เลยแต่วันนี้จำเป็นต้องเปิดเพราะว่า หนาวมากอาจจะเป็นเพราะว่า อากาศข้างนอกติดลบเจ็ดองศาแล้วก็ วันนี้ร่างกายเราก็เป็นเมนวันแรกด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเธอบอกฉันบอกเธอแล้วว่าฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเธอก็ยังคะยั้นคะยอฉันบอกว่าฉันปวดท้องอะไรน้องก็พูดแบบประมาณนี้นะคะ เนี่ยฉัน เราเลิกกันเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็แบบแฟนน้องก็ตกใจ เฮ้ยสิคลินมันไม่ใช่นะ เราเราไม่ได้ทะเลาะกันมันแค่แบบฉันแค่เข้าใจผิดทำไมมันต้องถึงขั้นเลิกกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบซึมนิดนึง น้องก็เลยแบบว่าเห็น เห็นเขาซึมใช่ไหมคะน้องก็กลัวแบบว่าเหมือนเขาทำงานไม่รู้เรื่องอะไรเนาะน้องก็เลยว่าฉันพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แค่แหย่เธอเล่นเฉยๆแบบเพราะว่าวันนี้แบบ แฟนน้องทำงานที่บ้านนะคะไม่ได้เข้าออฟฟิศอะไรเงี้ย นั่นแหละ มันก็เลยเป็นเป็นสาเหตุที่ว่าแบบเออจะเลิกกับสามีดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเป็นการพูดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละแต่ว่าฝรั่งอ่ะบางบางครั้งเขาก็ไม่รู้ว่าเราพูดเล่นหรือพูดจริงใช่ไหมคะเขาว่าไม่ใช่นะขนาด แต่ละครอบครัวทะเลาะกันเยอะกว่านี้เขาก็ยังไม่เลิกกันเลยฉันคิดว่าทุกครอบครัวต้องมีปัญหาต้องมีการทะเลาะกันแต่เขาก็ยังไม่เลิกกัน อันนี้ เราแค่เข้าใจผิดกันแค่เรื่องที่ว่าแบบ เธอไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ฉันบอกว่าเธอได้ไปเฉยๆมันต้องเลิกกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนางเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันพูดเล่นเฉยๆเธอทำงานไปไม่ต้องกดดันฉันพูดเล่นอะไรเงี้ย น้องก็เลยว่าเออแบบ ได้ละค่ะน้องก็เลยมานั่งคิดว่าเออน้องไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเออก็เลยแบบเออมานั่งคุยมานั่งอะไรแบบ พอให้มีเสียงหัวเราะบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าเพราะว่าอยู่อยู่เมืองนอกนะคะคือเราก็ไม่ได้แบบว่ามีเพื่อนเยอะหรือหรือว่าต้องได้ไปพบปะผู้คนได้พูดคุยอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็บางครั้งนะคะแบบ บรรยากาศหรือว่าอากาศอ่ะมันก็ทำให้คนเหงาทำให้คนซึมเศร้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทำ YouTube มันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็ได้แบบเหมือนประมาณว่าเราก็ได้พูดคุยได้แบบอะไรอย่างเงี้ยได้ทำคลิปเพลินๆไปแก้เหงานะคะก็คือเรียนอย่างเดียวเลยมันก็แบบเหมือนจะกดดันเหมือนเครียดเกินไปนะคะทำให้เราแบบไม่รีแลกซ์ไม่ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะน้องน้องก็จะแบบ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะก็คือว่าน้องแต่ก่อนอะน้องก็ คิดแค่ว่าพอใจอะเขาพูดได้ เขาฟังรู้เรื่องหรือเปล่าน้องน้องก็คิดแบบ เหมือนว่าเขาแกล้งเข้าใจป๊าป๊าหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีมีอยู่วันหนึ่งเมื่อ เมื่อสองวันที่แล้วอะค่ะ ก็คือหลังจากเลิกเรียนมา น้องพอใจเขาก็บอกว่าแม่ขา น้องขอเล่นที่สนามเด็กเล่นก่อนนะคะ น้องขอเล่นหิมะก่อนอะไรเงี้ย น้องก็เลยเออให้น้องพอใจเล่นหิมะที่สนามเด็กเล่นที่หน้า ที่หน้าคอนโดเนี่ยค่ะ ก็เลยน้องพอใจก็เล่น แล้วก็เดินผ่านมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ถามน้องเป็นภาษาสวีเดนนะคะว่าเธอพักอยู่ที่นี่ใช่ไหม คือ แต่ก่อนอะน้องจะมีปัญหาเรื่องการฟัง ก็คือน้องจะยังฟังประโยคยังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพอเขาถามว่าเธอเธอพักอยู่ที่นี่ใช่ไหม น้องก็ครุ่นคิดอยู่แป๊บหนึ่งเรียบเรียงประโยค แล้วทีนี้น้องพอใจเขาก็หันมา แม่ใช่ใช่ แม่ตอบไปใช่ คือแบบ น้องก็เลยว่า น้องก็เลยบอกตอบตอบผู้หญิงคนนั้นไปว่าใช่ แล้วทีนี้ เขาก็เลยพูดเป็นภาษาสวีเดนอีกว่า เนี่ยฉันลืมกุญแจที่ที่รถ เธอเปิดประตู ให้ฉันได้ไหม เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอากุญแจของฉันที่ที่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยแบบ น้องก็ฟังไม่รู้เรื่องไงคะ เพราะว่าเขาพูดเร็วมากประโยคแปลว่ายังไง น้องก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอใจก็รู้เรื่อง แล้วพอใจก็หันมามาบอกแม่ แม่ เขาลืมกุญแจไว้ในรถ แล้วน้องก็เลยว่า ขอโทษนะคะ ฉัน ฉันพูดภาษาสวีเดนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษกับน้อง เขาก็เลยบอกให้น้องไปเปิดประตูให้อะไรเงี้ย น้องก็เลยไปเปิดประตูให้เขา เขาก็ขอบคุณอะไรเงี้ย แล้วน้องก็กลับมา ไอ้น้องพอใจก็เลยแม่คะแม่รู้ไหมคะว่าเมื่อกี้ ประโยคแรกที่เขาถามแม่น่ะ เขาบอกว่าแม่พักอยู่ที่นี่ใช่ไหม ที่หนูบอกแม่ว่าใช่ อืม น้องก็ยิ้ม เออ ประโยคนี้แม่เข้าใจ แต่ว่าประโยคหลังแม่ไม่เข้าใจ แม่กำลังเรียบเรียง แต่แม่แม่ก็ฟังไม่ชัด แม่ขาก็คือเขาบอกว่า ไอ้เขาลืมกุญแจไว้ในลานจอดไว้ในรถ เขาอยากให้แม่เปิดประตูให้ เดี๋ยวเขาจะลงไปเอากุญแจของเขา ในรถ มันทำให้น้องรู้สึกแบบเหมือนประมาณว่า เออแบบ ภูมิใจในตัวลูกสาวอะค่ะ ก็คือแบบเหมือนประมาณว่า คือเขาเขาสามารถ เขาฟัง เขาฟังคนอื่นรู้เรื่อง ไม่ใช่แค่ฟังแค่ป๊าป๊ารู้เรื่องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจากจากเด็กเจ็ดขวบอะนะคะ ก็คือมาอยู่ที่นี่ประมาณหกขวบ ไปโรงเรียนก็ได้ประมาณ ประมาณไอ้ เก้าเดือนหรือว่าประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเหมือนประมาณว่าก็เริ่มเข้าใจที่ที่คนที่นี่พูดกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้น้องรู้สึก เออประทับใจในตัวลูกสาวคือแบบเหมือนภูมิใจว่าเออเขาก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทีละสเต็ปของเขาอะนะคะ แล้วก็ พอหลังจากที่น้องพอใจเล่นหิมะเสร็จเราก็กลับเข้าห้อง เราก็เราก็กดลิฟต์เข้าไปในลิฟต์แล้วทีนี้ มันก็ลิฟต์ก็เปิดมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เลยถามว่า พวกเธอจะไปที่ไหน น้องกำลังจะตอบว่าขึ้นข้างบน และที่ภูมิใจอีกคือน้องพอใจพูดตอบกลับอะค่ะไปว่าพวกฉันจะขึ้นข้างบน แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้นฉันเดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงจะกลัวโคโรนานะคะ เพราะว่าพวกน้องอยู่ชั้นสามน้องคิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะอยู่ชั้นสองเขาก็เลยจะเดินขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะมันก็เป็นแบบเหมือนประมาณว่าแบบมันทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวลูกแบบเหมือนดีใจที่แบบว่าเหมือนประมาณว่าเขาพัฒนาการขึ้นขึ้นเยอะเขาเรียนรู้ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถแบบกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดตอบกลับกับผู้คนอื่นได้ ไม่ใช่แค่ว่ากับแม่กับป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ ไม่รู้จะคุยอะไรอีกแล้วค่ะ เพราะว่าน้อง ก็จะไปทำความสะอาดบ้านนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนอนพักผ่อน แล้วก็ จะทำ พอตื่นขึ้นมาก็จะทำ พาย พายบลูเบอร์รี่นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องฝากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามน้องนะคะ ถ้าชอบยังไงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องที่จะมาทำคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ